สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันสุดา บำรุงศรี เลขที่ 2 ห้องม.4/3 วันนี้จะมาพูดสูตรการเคลื่อนที่ v เท่ากับ u บวก at ไม่กล่าวถึง s s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลังสองไม่กล่าวถึง v s เท่ากับ vt ลบ1ส่วน2 at กำลังสองไม่กล่าวถึง u s เท่ากับ u บวก v ส่วน2 t ไม่กล่าวถึง a v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 as ไม่กล่าวถึง t เงื่อนไข ให้ u เป็นบวกเสมอ ปริมาณใดที่อยู่ตรงข้ามกับ u ให้ติดลบ u เท่ากับ0แปลว่าเคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง v เท่ากับ0แปลว่าเบรก s เท่ากับ0แปลว่าเคลื่อนที่กลับมาที่เดิม a เป็นบวก แปลว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเพิ่มขึ้น a เป็นลบ แปลว่า เคลื่อนที่ด้วยความเร่งลดลง t เป็นบวกเสมอเพราะเป็นปริมาณสเกลาร์ สูตรการเคลื่อนที่แนวดิ่ง v เท่ากับ u บวก gt ไม่กล่าวถึง s s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt กำลังสองไม่กล่าวถึง v s เท่ากับ v t ลบ1ส่วน2 gt กำลังสองไม่กล่าวถึง u s เท่ากับ v บวก u ส่วน2 t ไม่กล่าวถึง g
v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 gs ไม่กล่าวถึง t
เงื่อนไข u เป็นบวกเสมอ ปริมาณใดที่ตรงข้ามกับ u ติดลบ u เท่ากับ0แปลว่า ปล่อย ทิ้ง ตก หยด เคลื่อนที่อิสระ v เท่ากับ0แปลว่า เคลื่อนที่ถึงจุดสูงสุด s เท่ากับ0แปลว่าเคลื่อนที่กลับมาที่เดิม g เท่ากับ g เป็นบวก แปลว่าเคลื่อนที่ลง g เป็นลบ แปลว่าเคลื่อนที่ขึ้น t เป็นบวกเสมอ เพราะเป็นปริมาณสเกลาร์